สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Motor in Trend นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ Formula ครับเป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์ของระบบแอร์ในการใช้ชีวิตในประเทศที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 30 กว่าๆแบบนี้ฮะแอร์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้การเดินทางของคุณนั้นสะดวกสบายหรือทุกข์ทรมานครับและวันนี้มาอีกหนึ่งอาการกับหลายคนที่ชอบถามเหลือเกินมาทางเพจของเรา หรือว่าเป็นอาการที่หลายคนมักจะเจอ และมักจะเจอฝั่งคนนั่ง หลายคนที่เป็นผู้โดยสารครับนั่งในตำแหน่งข้างคนขับ หรือในตำแหน่งผู้โดยสาร navigator นั่นแหละฮะคุณมักจะได้ยินเสียงดังฟีด หรือมีเสียงน้ำยาแบบ อะไรแบบนี้ฟีดฟีดฟิวฟิวเนี่ยอาการแบบนี้มันเป็นที่มาของการเสียระบบอะไร และระบบอะไรกำลังจะเริ่มมีปัญหาแน่นอนฮะทุกคำตอบของระบบแอร์มีคำตอบแน่นอน เดี๋ยวไปเจอกับพี่เนมกันเลยครับไป และตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่เนมอีกแล้วครับพี่เนมสวัสดีครับนะเอาตามธรรมเนียมครับพี่เนมเชิญฮะ
สวัสดีครับ ครับ ครับผมพรทิตินาคแดง General Manager Formula Air Service หรือเนม Formula ครับผม
ครับผมเรามากับเรื่องของระบบแอร์ที่แฟนรายการก็มักจะชอบถาม
ครับ
คนนั่งก็มักจะ
ครับ
รำคาญใจกับเสียงที่มันเกิดขึ้น หรือบางทีไม่สามารถจะบอกได้ว่าไอเสียงฟีดฟีดที่มันเกิดขึ้นตรงหัวเข่าของเราเนี่ยในฐานะตำแหน่งคนนั่งเฮ้ยมันเกิดจากอะไรวะ
ครับ ครับ
มันเป็นสัญญาณที่แอร์มันใกล้จะกลับบ้านเก่าจะต้องเสียตังค์อีกหรือเปล่า
ครับ
ผมต้องถามพี่เนมเลยว่าเสียงฟีดฟีดที่เกิดขึ้นบริเวณใต้เก๊ะหรือว่าตำแหน่งคนนั่งเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับพี่เนม
ครับ ครับหนึ่งเลยนะครับเกิดจากน้ำยาในระบบแอร์นั้นพร่องหรือหายไป
น้ำยาในระบบแอร์พร่องหรือหายไปนั่นเท่ากับว่าน้ำยารั่วไม่เต็มระบบ
ใช่ครับ ซึ่งมันจะไปทำให้ตัวอุปกรณ์ควบเกี่ยว ที่อยู่ในมือผมนี้
ก็คือตัวนี้
ครับผม Expansion Valve หรือว่าที่เราเรียกกันว่าหน้าตาแบบนี้คือ valve box
วาล์วบล็อก
ครับผมก็คืออยู่ในรถรุ่นใหม่ๆ
ครับผม
ครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็นี้ว่า Expansion Valve เหมือนกัน หรือทั่วไปเขาเรียกว่าวาล์วหาง
วาล์วหาง
ครับผม มันมีหน้าที่คอยควบคุมการฉีดน้ำยา
ควบคุมการฉีดน้ำยาดูไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยนะครับ
แต่เป็นตัวควบคุมการฉีดน้ำยา
ใช่จะมีไดอะแฟรม จานบินเนี่ยครับ เขาเรียกไดอะแฟรม
ไดอะแฟรมอยู่
ข้างในจะมีน้ำยาเคมีที่ตัวจับความเย็นจับน้ำยาแอร์เข้ามาแล้วก็ฉีดเข้าไป
ฮะ ครับผม ฮะ
สร้างความเย็น
ซึ่งองค์ประกอบสิ่งที่พี่เนมบอกมีทั้งหมด2อย่างด้วยกัน
ครับ ครับ
สองแบบเอาใช้คำว่า 2แบบ
ใช่ครับสองแบบ
แบบแรก
แบบแรกคือวาล์วหางก่อนดีกว่า
วาล์วหาง
นะครับตัวนี้ก็เอาไปแปะอยู่ที่ท่อ
อ่า
คอยเย็นนะครับด้านฝั่งเย็น
อ่า ฝั่งเย็น
ครับจับอุณหภูมิเข้ามา
ปึ๊บ
ส่งสัญญาณมาที่ไดอะแฟรม
อ่า
ทำการฉีดน้ำยาเข้าไปที่ตัวคอยเย็น
ฉีดน้ำยาไป อ่า
ทำความเย็นออกมา
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าสมมุติว่าหนึ่งเลยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าน้ำยาขาด
ครับผม
มันก็จับอุณหภูมิความเย็นได้ไม่เต็มที่
อ่าฮะ
วาล์วเวลามันฉีด
อ่า
น้ำยาวิ่งเข้าไปในนี้มันจะเป็นสปริง
อ่า
พอน้ำยามันวิ่งเข้าไปเต็มระบบเสียงมันก็จะเกิดมาจากวาล์ว
ปึ๊บ เดี๋ยวซูซูซีดซีดจี๊ดจี๊ดปิดปิด นะฮะ
เหมือนกันครับวาล์วบล็อกกับวาล์วหางคือทำหน้าที่เหมือนกันแต่อันนี้มันพัฒนามาว่าไม่ต้องไปมีหางไปจับอะไรแล้ว
ไม่ต้องแล้วโอเคอันนี้เรียกว่าอันนี้เป็นแบบดั้งเดิม
ใช่ครับ
เป็นวาล์วหางแต่อันนี้คือมีลักษณะหางงี้แต่อันนี้คือเป็นวาล์วบล็อก
ใช่ ใช่ ไม่ต้องแล้วอันนี้ไม่ต้องมีเอาเนี้ยไม่ต้องเอาเหล็กอันเนี้ยไปจับที่แป๊บทางด้านท่อเย็นแล้วในตัวคอยแล้ว
อ่า ฮะ ครับผม
เพราะเนี้ยจับเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปให้ไดอะแฟรมมันทำงานสั่ง
อ่า
ฉีดอันนี้ไม่ต้องครับ
อ่าฮะ
อันนี้จับน้ำยาวิ่งเข้าไปที่ทิ้งในแล้วไดอะแฟรมจับความจับเลย จับค่าเลยนะครับ
นะฮะ คือเรียกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าในกรณีของน้ำยาไม่เต็ม
ใช่ครับ
นั่นเท่ากับว่าสันนิษฐานได้ว่าเกิดการรั่วละสิทีนี้
ใช่ครับ
อ่า
ก็ลองไปหาช่างชำนาญการเติมน้ำยาให้เต็มดูก่อนเสียงหายไหม
อ่า
นะครับเสียงไม่หาย
อ่า
ทีนี้วาล์วละ
อ่าคือถ้าเกิดว่าอย่างแรกคือถ้าเกิดจะมีเสียงฟีดแปลว่าน้ำยาไม่เต็ม
ใช่ครับ
น้ำยาไม่เต็มเกิดจากรั่ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเติมน้ำยากลับไปเต็มแล้วปรากฏเสียงไม่หายเกิดจาก
อ่า ถ้าเติมน้ำยาเต็มแล้ว
อ่า
นะครับแต่การเติมยาคือถ้ามันรั่วเสร็จปุ๊บก็คือมันต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งรั่วไปแล้วนะเราก็ต้องทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันรั่วไป
อยู่ดี
แต่วิธีเช็คคือเราเช็คแบบนี้ได้ก่อน
ครับผม
เสร็จปุ๊บเราเช็คไปแล้วเติมยาเต็มแล้วเสียงไม่หาย
อืม ครับผม
วาล์วมีปัญหาแล้วครับ
อ่าฮะวาล์วมีปัญหาอะไรและค่าใช้จ่ายสูงหรือไม่ครับพี่เนม
วาล์วจริงๆมีปัญหาค่าใช้จ่ายไม่สูง
อ่า
นะครับก็คือวาล์วตัวหนึ่งก็ราคาหลักร้อย
อ่า
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบ
ครับผม อ่า
นะครับก็ไว้ข้ามเติมยากันไป
ครับผม
ก็เปลี่ยนวาล์วซะ
อ่า
ก็จะหายทำไมผมถึงบอกเป็นวาล์ว
อ่า
อย่างที่บอกไปครับวาล์วมันเป็นสปริง
อ่าฮะ
มันยกปิดยกปิด
อ่าฮะ
บางทีสปริงมันการถูกการใช้งานมานาน
อ่า
อาจจะล้าได้
ลาว่างานอ๋อ
ใช่ครับ ล้าแล้วมันเกิดอะไรแทนที่เวลามันจะเปิดสปริงให้มันเต็มที่แล้วน้ำยาเข้าไป
อือฮึ
มันก็เปิดไม่ได้เต็มที่
เปิดแบบขี้เกียจ
เปิดแบบขี้เกียจ
อ่า
พอเปิดแบบขี้เกียจเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับผม
เสียงมันก็
ฟีดเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนกับเวลาเราเอามืออุดสายยางอ่ะมันเปิดไม่ได้มันก็จะมีเสียง
ใช่เลยเหมือนเราจะฉีดน้ำแล้วเราเอามืออุดสายยางไว้แล้วเราปล่อยให้มันจะพุ่งเป็นฝอยขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ่า มันจะมีเสียงเกิดขึ้น
มันจะมีเสียงเกิดขึ้นมา
นะครับอ้าวยกตัวอย่างค่าใช้จ่าย
ครับ
ถ้าเป็นอเวนซ่าคันนี้
เปลี่ยนวาล์วไว้ข้ามเติมยานะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับไม่เกิน 2,000 ครับผม
1,000 กว่าบาท นะครับ
ครับ
วีออส
วีออก็ประมาณใกล้เคียงกันครับราคาวาล์วไม่แตกต่างนะครับแต่ถ้าเป็นวาล์วแท้ก็ราคาก็จะไปอีกแบบก็อยู่ที่ผู้ใช้รถจะเลือก
พันกว่าบาท นั่นเท่ากับว่า Formula ก็มีวาล์วเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนะครับอ้าวอย่างในส่วนของรถยุโรปครับขั้นตอนการดูแลรักษาเนี่ยในกรณีที่มีเสียงฟีดแบบนี้ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราผมก็จะเคยเจออยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่ารถญี่ปุ่นเยอะมากมากน้อยขนาดไหนพี่เนม
ไม่เยอะครับก็ประมาณ 30% อ่ะ
สมมุติพันกว่าก็อาจจะเป็นพันสองพันกว่า
2,000 กว่า
อะไรอย่างงี้
เพราะว่าอย่าลืมว่าอะไหล่รถยุโรปพวกนี้มันจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่า
ครับผม
นะครับแต่การ vacuum เติมยาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปกติ base มาตรฐานทั่วไปอยู่แล้ว
ใช้เวลาในการเปลี่ยนนานไหมฮะถ้าเป็นรถทั่วไป
ก็ประมาณ 1ชั่วโมงถ้าเป็นที่วาล์วเปลี่ยนแบบนี้วาล์วมีการเปลี่ยนวาล์ว vacuum เติมยาก็1ชั่วโมง
นะครับ
ครับ
เวลาที่เปลี่ยนวาล์วแบบนี้นั่นหมายถึงว่าน้ำยาเกิดการรั่วละ
ใช่ครับ
อันนี้ผมถามพี่เนมเพิ่มว่าเราจำเป็นต้องล้างระบบหรือไม่
การล้างระบบเรามาดูอีกทีหนึ่งครับว่าระบบดำไหม นะครับรั่วมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับถ้าระบบไม่ดำ นะครับและรั่วแล้วเรายังไม่ต้องจำเป็นที่ต้องล้างระบบ เราแค่ทำการเติมน้ำมันคอมเพิ่มเข้าไป ให้กับคอมเพรสเซอร์มันเพราะว่าเวลารั่วน้ำมันคอมมันออกไปกับน้ำยาแอร์ด้วย
อ่าฮะ
มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์เข้าไปได้
ครับผม
นะครับแต่ถ้ามัน รั่วมานานเติมตลอดเดี๋ยวก็ไปเติมเดี๋ยวก็ไปเติมยังไม่ได้ซ่อมสักทีจนทำให้ระบบมันดำอันนั้นต้องทำการรื้อมาการล้างระบบอันนั้นค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นไปอีกและใช้เวลาในการทำ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้ยินเสียงฟีดในตำแหน่งคนนั่งก็ดีหรือคนขับได้ยินเสียงจางๆก็ถามคนนั่งดู
ครับ ครับ
ว่าถ้าหากว่ามีเสียงฟีดลองเติมน้ำยาให้เต็มก่อน
ครับ
ถ้าเติมให้เต็มปุ๊บแล้วหายแปลว่ามีรั่วเกิดขึ้น
ถูกต้องดูช่างเขาจะดูที่เกจได้
อ่า
ดูที่ตาแมวได้
อ่า
เขาก็จะเช็คเบื้องต้นก่อนเลยอันดับแรกของช่างแอร์คือเขาจะต้องเช็คเรื่องน้ำยาแอร์ก่อน
อ่าฮะ
นะครับว่าขาดไปไหม
อ่า
พร่องไปไหมเขาจะดูที่เกจได้เขาจะดูที่ได้ถ้ามันมีการขาดมาเขาก็จะลองเติมเข้าไปแล้วดูที่เสียงวาล์วมันเงียบไหมนะครับ
ครับผม แต่ถ้าเกิดเติมจนเต็มแล้วปุ๊บเสียงยังไม่เงียบ
ครับ
ยังมีเสียงฟีดอยู่เหมือนเดิม
เตรียมเปลี่ยนได้
เตรียมเปลี่ยนวาล์วได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันรั่วมานานแล้วก็เป็นวิจารณญาณของช่างในการตรวจสอบแหละว่าเอ้ยระบบมันดำไหมอะไรยังไงไหมว่าจะต้องมีการล้างระบบหรือเปล่า
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาที่ Formula ทุกรุ่นมีวาล์วของเขาเลยไหมฮะ
มีครับ
นะฮะใช้เวลาก็ชั่วโมงกว่า
ครับผม ใช่ครับ
น่าจะจบได้เลยนะฮะอ้าวฝากไว้ฮะสำหรับใครอยากมาเจอพี่เนมมาที่ไหนยังไงและเบอร์โทรอะไรครับพี่เนม
ครับ ครับ ครับมาที่ซอยกรุงเทพกรีฑา20 นะครับหรือเลียบมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ 3นะครับเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเลี้ยวอยู่ซ้ายมือเดี๋ยวเจอเลยนะครับเบอร์โทร
ครับผม ครับผม นะฮะ
061-554-1987
นะครับ
ครับผมแล้วก็โทรมาปรึกษาก่อนได้ครับโทรมาพูดคุยก่อนได้เอ้ยอาการรถผมเป็นแบบนี้ยินดีครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างใดๆในโลกนี้ฮะอย่าปล่อยให้ความเสียหายพัง
ครับผม
จนมันกลายเป็นความเสียหายที่กู้ไม่ได้
ครับระบบแอร์นะครับ
อืม
ถ้าเรารู้ว่ามันผิดปกติไปแล้ว
อือฮึ
นะครับ ปกติชีวิตประจำวันเราใช้แล้วมันรู้สึกว่าเราเย็นอยู่ในการใช้รถของเราทุกวันในการขับไปทำงานวันหนึ่งมันเกิดขึ้นไม่เย็นแล้วอ่ะ
อือฮึ อืม
อย่านิ่งนอนใจ
ครับผม
นะครับลองหาเวลาเข้ามาเช็คระบบแอร์ดูก่อน
อืมอืม
ครับจากที่จะเสียมาก
อ่า
มันจะกลายเป็นเสียน้อยนิดนิดเดียวอาจจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับผม
แต่ถ้าคุณปล่อย ยืดยาวออกไปเอ้ยยังพออยู่ยังไม่ได้ร้อนขนาดดื้ออยู่แล้วปล่อยในสิ่งที่มันรั่วออกไปหมดแล้วน้ำมันคอมมันออกไปหมด
อ่า ดื้ออยู่ว่างั้นเถอะ อืม
คอมเสียหาย
อืม
ระบบเสียหายอันนั้นหนัก
อุ้ยตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฮะเรื่องแอร์เป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นเรื่องจำเป็นมากกับประเทศอย่างเรานะฮะ
ฝากไว้ครับ ใช่ครับ
ฝากไว้แล้วกันวันนี้ผมกับพี่เนมลาแล้วนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
Come true. My dreams come true.